จ้าสบายดีพี่นงม์มดทุกขูทุกคนเด้อเนาะตอนนี้สบายสิพาทุกคนมาหับสมบรรยากาศการเปิดกิจกรรมอยู่ที่มหาวิทยายลัยสวรรค์เขตเนาะเกี่ยวกับนหัวอทีิวาเพื่อเป็นกิจกรรมส่งเสริมการหลบล่างการใส่ความมุ่งเห็นตัวมีนิงเ,เด็กนอ่อยเป็นกิจกรรมจาก โครงการออกฟาร์มประจำเาาเฮาได้มาเปิดกิจกรรมเพื่อเหตุให้หนักเรียนนะักศึกษาเฮาได้มีความหู้และได้มีกิตเสนอเกี่ยวกับอ่าปัญหาต่างๆที่พาให้เกิดมีความหุนเฮงโตมียิ่งเลเด็กน้อยซึ่งอยู่ในนั้นนะก็มีหลายปัญหาจึงพาให้เกิดมีอ่าความหุนเฮงขึ้นมาเน,ะนาะสนานเพิ่นก็ได้นำเอาหัวข้อต่างๆมาผเผยแร่หรือว่ามาบรรยายให้หนักเรียนเฮาได้ หับฟังและได้หูจกเกี่ยวกับปัญหาท่ว่าหรือว่าสาเหตุที่พาให้เกิดมีความหุนแหงขึ้นมาเนาะในปัจจุบันหรือว่าในโลกของเราปัจจุบันนี้ซึ่งในนี้เพื่นก็ได้มีการจัดกิจกรรมแข่งขันการต่วัทีในหัวข้อท่ว่าใสา่ความหุนแหงเนาะซึ่งมีสามสี่หัวขอ้อเจ<ะ>้ากวมีเปดทีมท กะเป็นการขึ้นเสวนาอยู no. um, yeah, ่ทึงเวธีนระวังวัยหนุ่มกับผู้ใหญ่ที่ว่าได้พบปัญหางเนเกี่ยวกับความหุนหงเน่้หนเนอาซอยปหรือวอยปนก็เองส่วนเป็นเขาวอเลยที่เกดจากที่ว่าก็สุดท้า่ยในุูองค์ทาจการศึกษาแคเทุกอย่าแล้ววยเขายังแตกเลยแล้วก็คอยให้การอ่านไปแต่จาเป็นม่งารนั่สื้อประกันอะไรเล เขาถามถามไปู้คืนว่าเมื่อโนเนี่ยคือเขาเคยมีประสบการณ์อไรบ้งเ้รบเจอเราีาาแไม่นีดหเยีมาย เราเนี่ยการแตคุณแม่ก่อนว่าแทุกท่านเลยีนะครับว่ามีแต่ใทยาทำไมอาจารย์จับมาเป็นจาหน้่ยาบอกอยู่ที่ที่ม่พอเป็นที่เทีาจารอาจยับทุกทาไจเลยาไปท้องี่เดขึ้นในทองเดียวัแรกของพี่เดียวก ในประสบการณ์ของเราในฐานะวัยหนุ่มที่พบเจอเลยดีอยู่ยนนในโรงเรียนเนาะในโรงเรียนเนี่ยจะมีการเกิดขึ้นหลายอย่างโดยโเฉพาะเรื่องของนักเพียนนักศึกษาที่มาจากสโซตะโกและนักขีตตีเงในเมืองตัวนี้เป็นครับเกมเลยว่าจะมีการแตกเจอ บางทีอาจจะมาจากโซเทาแหม่อาจจะใส่เสียงใส่เสีางการร้อเรียนบอกตรงนี้ก็เป็นปัญหานเรื่องในสถาบันการศึกษรรสสาส่วนในครอบครัวอาจจะเป็นควา,ามกดดันจากพ่อแม่ที่ต้องให้ลนะูก่มเรียนบอกหรือว่าลูกเรียนได้บริษัทต่อมาที่โรงพยากาลอันนี้คือการกดดันของพ่อแม่จากสถานันครอบครัวจากเบสอะไรกันว่ายุนี่มีครูอาจารย์ ความรู้แนงในสถาบันการศึกษาเลยอยากถามอาจารย์ดรนิพนธ์ว่าท่านอาจารย์เคยมีประสบการณ์หรือพบเหตุความรู้แนงในสถาบันการศึกษาในแบบไหนตามประสบการณ์ของอาจารย์ขอบใคุณหรับ อากขึ้นสนทนาแล้วเนาะกัยังมีการแสดงหลายๆหแบแบบึงเป็นการห้องเฟพลงการฟ้อนและก็การเต้นจากน้องนักเรียนเนาะถือว่างานนี้มีหลายกิจกรรมหลายกิจกรรมจากน้องนักเรียนน้องนักนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยสวรรค์เขตเนาะส่งนด้ขึ้นโชว์ความสามารถและกับพนสวรรค์ของตัวเองที่มีเพื่อจะ หับเอาของขัญรางวัลจากองค์การออกซฟาร์มที่พื้นได้มาจัดกิจกรรมให้กับน้องๆน,นักเรียนให้ความหู้่ต่างๆเกี่ยวกับาการก่อให้เกิดความหุนเฮงเนาะหรือว่าเอาสิมีวิธีแก้ไขนใดในการอาต่อต้านการใส่ใ้ความหุนเฮงหรือว่าลุดพรผลก็ถุบ ต่อสภาพต่างๆที่เกิดขึ้นกับในสภาพแวดล้อมเนาะในปัญหาที่มีในปัจจุบันนี้พวกเขาสิพากันช่วยกันลงมือช่วยกันแก้ไขปัญหาขึ้นอย่าใดเนาะเพื่นก็ได้อธิบายได้บรรยายให้ฟังแลวก็นักเรียนของเขาก็เลยมีการประกอบส่วนคําคิดคำเห็นมีการแลกเปลี่ยนบทเรียนเชิงกันและกันเนาะเจ้าอันนี้จะแสดงขอขอบจะขอขอบใจทางองค์การอ่าทางองค์การออกซฟาร์มเนาะ อ่าที่ซึ่งเป็นองค์การของสหภาพยุโรปเนาะพ่นได้เข้ามา,าประจำยูที่ลวาวเฮาเพื่อส่งเสริมใน,นการรุดผลการใส่วามมัินเฮงตัวม่นิ่งเดิกน้อยซึ่งปัญหานี่ก็ยังมีหลายหลายเนาะบอกว่าอยู่แต่บ้านเฮาเนาะอ่าปัญหานี่ก็เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านเฮาแล้วก็ประเทศอื่นๆเนาะอยู่ในโลกของเฮานี่ก็ยังมีหลายจีว่าปัญหา ตัวนี้เนาะซึ่งเป็นปัญหาเกิดความหุนเหงตัวม่นยิงเลยเด็กหนอยนี้ฉะนั้นจึงระดมจึงปุกระดมเนาะหรือว่าฝากไวหนมุมหรือว่าฝากทางพ่อแม่ประชาชนในทั่วโลกของเฮานี่ช่วยปกป้องหรือว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนาะส่งเสริมในการรุดพลการใส่ความหุนเหงบ่ให้มีอีกต่อไปเนาะเจ้าเพื่อหิตไทสังคมของเฮานี่ มีความหนาอยู่และกัอุดมสมบูรณ์เนาะมีความสามาคคีฮักเพลงกันโบเอาเปรียบซึ่งกันและกันเจ้าจ้าวิดีโอเต้นตัวนี้เนาะจะเป็นการเต้นอ c o คอ r เล่าผสมประสานกับสไตล์เกาหลีเนาะแต่ว่าเสียดายที่ว่าเปิดเพลงให้ฟังโบได้เนาะมันเป็นเพลงที่วัตถิลิขสิทธิ์ฉะนั้นเขาจะได้มีแต่เอาภาพ ให้ทุกท่านได้หับซุ้มกันเนาะถือว่าเป็นการเต้นที่ว่าอ่าสวยสดงดงามดีเนาะจากน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยสวรรค์ค<ข>ิดนอกจากการเคลื่อนไหวกิจกรรมภายในห้องประชุมแล้วเนาะกัยังมีการเคลื่อนไหวกิจกรรมอยู่นอกสถานที่ก็คือออกมาข้างนอกเนาะอันนี้ก็ิิมีหลายๆกิจกรรมก็คือตัวน,นี้จะเป็นอ่าสุดส้นเผ่า มีอยู่เก้าซนเผ่าที่ประจำราวของเฮาเนาะเพื่อนไดดอามาโซอามาวางแสดงให้แขกหรือว่าให้คณะประธานเฮาได้หับซูมได้หับซูมและได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับมูลมังมรดกข,ของราวเฮาที่ยังคงค้างไวใ้ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน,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 นได้หับซมกันเนาะสุดซนเผาประจำซุนเผ่าของพวกเฮาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการถามตบอบคำถามจาก อง,งนะองค์การจะตั้งสาวนุ่มเนาะพ่นได้องค์การจะตั้งสาวนุ่มแขงพ่นก็ได้ลงมาห่วมกิจกรรมมาถามและกระเจกของขนรางวัลให้น้องนนักเรียนของเฮาที่ว่ามีอ่าปัญหาอย่างต่างๆเนาะพ่นก็สิได้มีการถามาคำถามไปให้น้องน้องนักเรียนของพวกเขาได้มีการตอบเพื่อจะญาติเอาของขันรางวัล เจ้าอันนี้เป็นกิจรกรรมที่ว่าดึงดูดสร้างความสนใจให้กับน้องๆนักเรียนของพวกเขาเพราะว่างานนี้กิจกรรมนี้เมนได้ทั้งความรู้ได้ทัา้งสาระต่างๆได้ท,ทั้งเทคนิคเนาะได้ทั้งความกล้าความสามารถแสดงออกมาแล้วก็บของขวัญบางวบบของขวัญรางวัลอีกหลายๆอย่างเนาะตัวเแซ่บเนาะอันนี้แต้มเนาะที่ระบายถึงการรูอ่อนตรงนทีโอตาม้แนวขีดตามแนวขีดแล้อวสิแซ่บได้ไรเนาะ เพื่อนแรกเลยเพื่อนเสืเพื่อนฉีกวดคะนีเป็นปะให้คะแนนบอลเลยได้เสือหรือว่าให้เต็มก็ได้เลยวะได้เสือใหญ่ถ้าเต็มได้เลยได้เลยเพราะนี่ว่าต้องได้มีการคัดเลือกโอ้รางวัลที่หนึ่งเป็นเสือเพื่อนฉีใหคะแนนเอาดีๆให้เสือ โอ้คุยไทีนี่ฮะจะได้แสดงถึงความยืดยืดยืดเป็มาสามรอบเวลาสามนอสามกันนะ อมหวานม้อสวรค์มาจากม้อนสวรรค์การนันน้อยมอสวรางก็จะม้อนต่อแล้วใช้หนานะมันจงหอมแาเว้นหน้ากังหะเว้นหน้าแล้วก็ม้อนสว่างก็จะมีการเข่าทำทุกทุกทุกทุอท่าเนาะทุเท่

นอกจากการอมกิจกรรมแล้วนนอะผลก็ยังมีบุธอาหารอ่ากินฟรีเนาะน้องน่องอาหารของเราตอนนี้ก็ถือว่ามงผักผ่อนตอนเที่ยงเนาะหรือว่ามันจะมีผักเบกินอาหารวางแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นอาหารเที่ยงเนาะ เป็นอาหารเทียงเพื่นก็จะมีคูป,ปองให้นักเรียนมาเลกเอาอาหารเสิรนักเรียนเรากร็จะมีการต่อคิวกันเนะาะเพื่อจะเข่าไปโอ้จะเข่าไปเอาอาหารไปกินได้เนาะเส่รนักเรียนของเรานี่กจะมีประมาณห้าร้อยห้าร้อยกว่าคนเนาะเสรมีเส่รมีสิบหงเฮียนอ้อมขางนครคนกิซอนเขาเขามาห่วมอ่า กิจกรรมตัวนี้เนาะซึ่งมีอยู่สิบวงเฮียนวงเฮียนหาสิบคนแต่ว่ามีบางเฮียนกรกสิมากเกินเนาะแล้วก็รวมทางนักศึกษามมขอเฮาเจ้าอันนี้กสิเป็นการมอบรางวัลในการแข่งขันการโตวัี เป็นคลิปการแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใย,ยจากภาครัฐบาลหรือว่าจากองค์การออกฟาร์มเนาะควรได้จัดพิธีเหตุกิจกรรมเพื่อจะได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้มีจิตสำนึกเกี่ยวกับความหู้หรือว่ามีความหูทางด้านการต้านความมุลแหง่งต่อแม่ยิ่งแลยเด็กน้อย เจาเนาะสำหรับคลิปนี้สบายกสิขอจบขีปเพียงเทนนี่ก็เด้อเนานะขอบมกขอบใจผู้ที่เข้ามาหับซุมและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบาเพื่อเป็นกำลังใจเนานะในสบายกสิมีทางวิธีชีวิตประจำวันหรือว่าการเคลื่อนไหวเียกงานต่างๆที่สบาได้เข้าห่วมเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี